ยักษ์ยาเม็ด เป็นภาษาเขมร ภาษาอังกฤษ ยักษ์สุเน็ต ยักษ์แดนลอ ภาษาเขมร ยักษ์ยาเม็ด อ้าว แล้วภาษาอินโดนีเซีย ถ้าภาษาอินโดนีเซียนั้น ชื่อว่ายักษ์ยัวเฮด อะไรนะ ยักษ์ยัวเฮด <laughs> กูพาจากยัดหมาไปยัดหัวกันสิ ภาษาอังกฤษ ภาษาเขมร ภาษาอินโดนีเซีย ยักษ์สุเน็ต ยักษ์แดนลอ ภาษาอังกฤษ ภาษาเขมร ยักษ์ยาเม็ด ภาษาอินโดนีเซีย ไอ้โถตั้งให้ ยักษ์ยัวเฮด คราวนี้กูจะถามว่ามันแปลว่าอะไร มึงแปลให้กูฟังทีไอ้เปียก มึงแปลให้ดีนะ ถ้ามึงแปลไม่ดีตาย ก็ได้ตายให้เราเดียว ชีวิตของพี่หลวงอัน ฝากไว้บนเส้นด้ายกับน้องเปียกกันนะน้อง ต่อเดียวถ้ามันถามว่ายักษ์สุเน็ตแปลว่าอะไร ต่อเดียว มึงแปลดีอะน้องเปียก กูแลแล้ว ชีวิตของเราคงจะถึงฆาตแล้ว ยักษ์สุเน็ตแปลว่าอะไรไอ้เปียก ไม่ต้องแลพี่เลี้ยงอะน้องเปียก จอกไปเถอะน้อง มึงสร้างขึ้นมาเอง มึงแก้เองเถอะน้อง กูเท่าแต่ปรอยนี่น้อง แต่กูมั่นใจอาจารย์เปียกแล้ววะ <laughs> อาจารย์เปียกต้องเอาตัวรอดต่อเดียว ยักษ์สุเน็ตแปลว่าอะไรอาจารย์เปียก ให้มันชัดเจนไปเลย ยักษ์สุเน็ตแปลว่าอะไร ภาษาอังกฤษมึงฟังนะ คำว่ายักษ์ ทีละคำ ทีละคำ คำว่ายักษ์แปลว่าผู้ยิ่งใหญ่ คำว่ายักษ์แปลว่าผู้ยิ่งใหญ่ ใช่ แล้วสุเน็ตทีละคำ สุแปลว่าภาษาบาลี สุแปลว่าดี สุแปลว่าดี ใช่ แล้วเน็ต NEXT แปลว่าถัดไป NEXT แปลว่าถัดไป หรือข้างหน้า หรืออนาคตก็ว่าได้ ยักษ์สุเน็ต แปลว่าผู้ยิ่งใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้า หรือในอนาคต หรือในวันถัดไปยิ่งๆ ขึ้นไป ผู้ยิ่งใหญ่ที่ดีขึ้นเพอ โอ้ มึงอย่าอ้อเลย ยักษ์สุเน็ต ผู้ยิ่งใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้าหรือถัดไป หรืออนาคต ใช่ เออ ใช้ได้เว้ย ใช้ได้เว้ย อ๋อ สวยไอ้น้องเปียก ยักษ์สุเน็ต แล้วยักษ์แดนลอ ไอ้นี่ไอ้ตัวเดียวเนี่ย ยักษ์แดนลอนี่ไอ้ตัวเดียว ยักษ์แดนลอ ทีละคำ ยักษ์แปลว่าผู้ยิ่งใหญ่ แดนคืออาณาจักร แดนคืออาณาจักรที่ปกครอง ถิ่นฐานของยักษ์ โอ้ แดนนี่คือดินแดน ใช่ แล้ว law law คือกฎหมาย คือความยุติธรรม LAW ยักษ์แดนลอ ผู้ยิ่งใหญ่ที่ปกครองอาณาจักรอยู่ในความถูกต้อง แสดงว่าสุดยอด อยู่ในความยุติธรรม เออ ใช้ได้ไอ้เปียก ใช่ ถ้ามึงใช้กูตา มึงถ้าแต่ใช้นี่ ขอบใจมาก ยักษ์สุเน็ต ยักษ์แดนลอ ใช้ได้ภาษาอังกฤษ และต่อไปยักษ์ยาเม็ด ไอ้นี่ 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 ยักษ์ยาเม็ดเนี่ยน้องเปียก ยักษ์ยาเม็ดแปลว่าไรน้องเปียก ชัดเจนสิน้อง ความหวังของกูอยู่ที่ยักษ์ยาเม็ดเนี่ยต่อเดียว ถ้าว่ารอดก็รอดกับยาเม็ดแต่เดียว แต่ของกูนั้นไม่พรือ กูหาวิธีการเอาแล้ว ยักษ์ยาเม็ดแปลว่าอะไร คำว่ายักษ์แปลว่าผู้ยิ่งใหญ่ เหมือนเดิม ใช่ แล้วยาเม็ด ยา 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 แปลว่าสุดยอด ชาวมนุษย์เวลาเจอของถูกต้องถูกใจจะมีคำอุทาน ไอ้ยา สุดยอดเลย ไอ้ยา หรอยจัง ไอ้ยา สุดยอด ชอบจังเลย ไอ้ยา ไอ้ยา สุดยอด แล้วเม็ด เม็ดแปลว่ากระทำ MAKE คือกระทำแต่ยังไม่กระทำ แต่ MADE อ่านว่าเม็ด คือได้กระทำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือเป็นเวิร์บช่องที่ 2 เชิงที่ 3 เพราะฉะนั้น ยักษ์ยาเม็ด ผู้ยิ่งใหญ่ที่ทำไรก็สุดยอด แล้วดีไปเพอนั่น อนาคตนั่นดีสุดยอดนั่น ขอบใจมาก ขอบใจกูตา อ่อนช่วยให้น้องเปียก ยักษ์ยาเม็ด ผู้ยิ่งใหญ่ที่ทำไรก็มาก็สุดยอดไปหมด ขอบใจไอ้เปียก มึงฉลาดชิบหาย ไอ้โถเข้ามา ยักษ์ your head คำว่ายักษ์นั้นแปลว่าผู้ยิ่งใหญ่ คำว่า your นั้นคือเธอ ภาษาอังกฤษ your คือเธอ head นี่คือหัว ของสูงของศักดิ์สิทธิ์ <laughs> ยักษ์ your head เธอผู้ยิ่งใหญ่ที่ศักดิ์สิทธิ์ไปหน้านั้น มีคนเคารพนับถือกัน สุดยอดเลยอ่ะ ขอบใจมาก โอ้ย ร้อยไอ้น้องโต ยักษ์ your head ผู้ยิ่งใหญ่ เธอผู้ยิ่งใหญ่ที่ศักดิ์สิทธิ์และสุดยอด ขอบใจมาก <laughs> พอกูได้ฟังชื่อแล้วไอ้เปียก ยักษ์สุเน็ต ยักษ์แดนลอ ยักษ์ยาเม็ด ยักษ์ your head กูตั้งใจแล้วที่กูคิดไว้ ชื่อที่เพราะที่สุดสำหรับกู ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ทหารยักษ์ทุกตน ทุกคนจะต้องเรียกกูว่า เจ้าจอมยักษ์สุเน็ต และแล้วเราก็มาอยู่ในเมืองยักษ์เย็ดหมา เฮ้ จัดเก่งจริงไอ้น้องเปียก ตกลงเรามาอยู่ในเมืองยักษ์เย็ดหมา ไอ้โถ มึงอยากจะกินอะไร มึงมาบอกกูสิ กูจะให้มึงหมด กูจะไปเมืองมนุษย์ กูชื่อยักษ์สุเน็ต กูจะต้องฉลาด กูจะต้องว่องไว กูจะต้องดวงดี ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ มึงอยากกินอะไร มึงบอกกูมา ถ้าพนันอยากกินอะไรก็อยู่ในเมนูเพลงนี้หมดเลย เพลงขออยู่ด้วยคน แต่ขอเปลี่ยนชื่อเพลงเป็นขออยู่เพื่อกิน <laughs> หมายความว่าเพลงนี้ยังเมนูอาหารการกิน ถ้ายักษ์สุเน็ตไปเมืองมนุษย์ก็หามาให้เรากัน แล้วเราอยากกินอะไรก็อยู่ในเพลงนี้หมดแล้ว มึงอยากกินอะไรมึงบอกกูมาสิ <laughs> ขออยู่เพื่อกิน ดนตรีขึ้นมาเลย ได้แลนโถเอามาทำคั่วกลิ้ง หรอยจริงถ้าได้กินเครื่องในวัว ปลาพงถ้าได้สักสองสามตัว หรอยชัวร์ถ้าเอามาทำแกงส้ม แมงดานั้นเอามายำกินไข่ ชื่นใจได้กินกับเหล้าสักกลม ให้ดีถ้าได้กินหอยนางรม แกงส้มให้ดีต้องแกงปูไข่ ไก่ทอดน้ำปลา สั่งมาเลยเจ้า นั่งซดเบียร์เบาๆ สบายใจ ถ้าได้ยำหอยแครงหรือไม่ก็แกงไข่ โถคงชื่นหัวใจ โอ้ยในชีวิต ส้มตำถ้าได้สักจานเบ้อเร่อ โอ้เธอต้องเอาหมึกไข่มาด้วยสิ ลาบหมูและคอหมูย่างสองที่ มื้อนี้ก็คงไม่มีปัญหา ของหวานก็น่าจะมีสักหน่อย บัวลอยแล้วก็ลอดช่องจัดมา ตบท้ายด้วย KFC พิซซ่า พุงปลานั้นโถบอกว่าไม่ต้อง กูหามาให้มึงหมด กูเข้าใจที่มึงบอกมาในเนื้อเพลง มึงรอแล้วกันไอ้โถ ทอดน้ำปลา สั่งมาเลยเจ้า นั่งซดเบียร์เบาๆ สบายใจ ถ้าได้ยำหอยแครงหรือไม่ก็แกงไข่ โถคงชื่นหัวใจ โอ้ยในชีวิต ส้มตำถ้าได้สักจานเบ้อเร่อ โอ้เธอต้องเอาหมึกไข่มาด้วยสิ ลาบหมูและคอหมูย่างสองที่ มื้อนี้ก็คงไม่มีปัญหา ของหวานก็น่าจะมีสักหน่อย บัวลอยแล้วก็ลอดช่องจัดมา ตบท้ายด้วย KFC พิซซ่า พุงปลานั้นโถบอกว่าไม่ต้อง ขอเสียงปรบมือให้น้องโถอีกเถอะครับ ขออยู่เพื่อกิน ครับ เดี๋ยวขออยู่เพื่อกิน ที่ได้ยินมาแล้วก็ว่า มึงไปหามาเสีย กูหามาให้มึงหมด กูได้ข่าวเห็นไอ้เปียกบอกว่ามึงสามารถร้องเพลงภายใน 1 นาที 1 นาทีนี่มึงร้องเพลงได้ 43 เพลง จริงไหมไอ้โถ ถ้าแหลงแล้วไม่ใครเชื่อ ร้องเพลงภายใน 1 นาทีกูร้องได้ทั้งหมด 43 เพลง ไหนมึงร้องเพลงไอ้น้องโถภายใน 1 นาที 43 เพลง ร้องเพลงมาก็ชัดเจน ไหนมึงร้องแลดิ มึงร้องดูสิไอ้โถ มึงอยากได้อะไรกูให้มึงพิเศษ เป็นกรณีส่วนตัว มึงร้องเพลงภายใน 1 นาทีร้องได้ 43 เพลง มึงร้องยังไง เพลงนี้ดนตรีไม่ต้องเลย ร้องสดเลย มึงถ้าฟังนะ ภายใน 1 นาที มึงเช็คแล กูร้องได้ 43 เพลง มึงถ้าแล เพลงนี้ รักสาวระยอง น้องใส่เสื้อลาย แม่แตงร่มใบ ไก่จ๋ากราบเท้าย่าโม เรียกพี่ได้ไหม ขอใจเธอแลกเบอร์โทร พบรักที่ปากน้ำโพ ตั๊กแตนผูกโบ โนราโนบรา อันเบอร์ 10 เพลงแล้ว ไหนต่อไปทีน้องโถ มึงถ้าฟังกัน คนสวยใจดำทำบุญร่วมชาติ สัญญา 5 บาท ใจจะขาดรักเธอเท่าฟ้า โชคดีที่รัก อยากฟังซ้ำกลับคำสาลา อดีตรักบ้านนา เกลียดห้องเบอร์ 5 อย่าใจคนจน เมื่อไหร่จะพอ ทบ 2 ลูกอีสาน ชวนน้องแต่งงานลูกสาวผู้การรักสาวเมืองนนท์ ปริญญาใจไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น รักน้องพรห้องนอนคนจน ขออยู่ด้วยคนหนุ่มนารอนาง กี่เพลงแล้ววะ โอ้ จริง อันเบอร์แค่จบแล้ว คนไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ <laughs> มึงกี่เพลงแล้วมึงนับเลย คนไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ เทพีบ้านไพร คิดถึงพี่ไหม หัวใจผมว่าง เพราะคุณคนเดียวลืมไม่ลง กระทงหลงทาง แก้วรอพี่ สาริกาไร่รัง ลอยแพรักจางที่บางปะกง อ๋อ จริงบ่ที อันกูนับอยู่ 43 เพลงแล้ว เออ ใช้ได้เว้ย กูจะเปลี่ยนชื่อเป็นเจ้าจอมยักษ์สุเน็ต กูขอกินเหล้าสักหนึ่งขวดย้อมใจ <laughs> เหล้าเมืองยักษ์ กินปุ๊บเมาปั๊บ นี่ ซดให้อร่อยเลย <laughs> เฮ้ย เห็นไหม แอลกอฮอล์ในเมืองยักษ์นี่มันใช้ได้ 1 นาทีมันส่งฤทธิ์ให้กูเลือดมันกระฉูดกระเฉดขึ้นมาแล้วดิ อีกสักนิดหนึ่ง เฮ้ย เมา มันเริ่มเมาแล้ว เจ้าจอมยักษ์สุเน็ตกินหมดขวดกูต้องเขวี้ยงเลย ไว้ทำไม เขวี้ยง <laughs> ไอ้เปียกมึงเข้ามานี่สิ ไอ้โถมึงขยับหน่อย ไอ้เปียกมึงเข้ามานี่สิ ไอ้เปียก กูเมาแล้ว มึงเปลี่ยนชื่อให้กูเจ้าจอมยักษ์สุเน็ต กูขอรำพึงรำพันถึงพระนางเจ้าหยาดนภาสักหน่อย วันนี้กูสบายใจ กูเมา กูไม่ไปไหน กูจะอยู่อย่างนี้ กูเมาแล้ว แต่ถ้ากูสบายใจ กูจะไปเมืองมนุษย์ กูจะไปเอาของมาให้ไอ้โถที่มึงบอกเมื่อกี้ เมนูตายายอะไรของมึงอะ แล้วมึงบอกไม่รู้ทั้งเมนู ไม่รู้คิดอันยังไงน้องโถ อันเมาแล้วเดี๋ยวอยาก กูเมาแล้ว กูขอรำพึงรำพันหน่อย อ๋อ หยาดนภามาทำยักษ์ อ๋อ นี่ไงนักออก <laughs> กูเมาแล้วเปียก กูรำพึงรำพันถึงความรักหน่อยเว้ย กูเมาแล้วไอ้เปียก กูไม่ใช่ชื่อพระนาคาไอ้เปียก ตอนนี้กูชื่อว่าเจ้าจอมยักษ์สุเน็ต มึงเข้าใจไหม กูเข้าเลย แล้วก็เข้าใจ เออ กูรำพึงรำพันถึงพระนางน้อย กูเปลี่ยนชื่อแล้วกูฉลาดแน่นอน หาแฟนสักคนแล้วมันจนใจยักษ์ หาแฟนสักคนมันจนใจยักษ์ สาวไหนไม่รักกูชักหงุดหงิด อยู่หล่อพอได้ไหมคู่ชีวิต อยู่หล่อพอได้ไหมคู่ชีวิต ความรักทำผิดคิดแค้นใจหนัก ถ้าได้สักคนและเป็นผลสำเร็จ ถ้าได้สักคนและเป็นผลสำเร็จ กูยักษ์ไม่เข็ด กูเคล้าเคล็ดเรื่องไอ้นัก ให้ยอดขวัญตาเห็นลีลายักษ์หมอมาคึกคัก กูยักษ์ซาดิสต์ กินยาปลุกเซ็กหนังเก๊กมีครบทุกกระบวนจบครบแลกันสักนิด กินไวอากราแล้วให้ยาออกฤทธิ์ กินไวอากราให้ยาออกฤทธิ์ แทงขวิด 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 ตกฤทธิ์ยารับยองแล้วไม่ออก ดารงดาราหน้าตาสวยเด็ด เจอยักษ์สุเน็ตเหมือนเล่นไพ่ป๊อก ดารงดาราหน้าตาสวยเด็ด เจอยักษ์สุเน็ตเหมือนเล่นไพ่ป๊อก ความรักของยักษ์นี้ก็ไม่มีลามก ความรักพลิกล็อก แทงขวิด แทงขวิด สาวโคโยตี้แล้วกูจีบให้หมด สาวไหนทรยศต้องเสียชีวิต มีผัวกี่คนกูไม่สนจิต สนแต่ชีวิต ให้มันรักกับจอมยักษ์ละสุเน็ต อย่าตาพามาทำยักษ์เจ็บอก อย่าตาพามาทำยักษ์เจ็บอก ความรักพลิกล็อกแต่กูยังไม่เข็ด สักวันเจอดีกูมีทีเด็ด ถ้าไม่สำเร็จกูเย็ดหีแม่ยักษ์ ลอยแบบนี้ กูแค้นมากเลยจะบอกให้ เป็นยักษ์มีฤทธิ์ ความรักผิดพลาด คิดแล้วอุบาทว์ กูพลาดท่าเสียหลัก รักชาวมนุษย์มันสุดแสนลำบาก กูแค้นใจนักเสือกไปรักกับมนุษย์ ถ้าได้กับหมาหน้าลงดังปรก ชาติได้แรงออกสกปรกที่สุด ยักษ์หน้าเหมือนลิงชอบหญิง มนุษย์เหมาะสมที่สุด กูต้องได้กับสุนัข
น่าได้ น่าได้กับหมาจริงนะ
หาเมียไม่ได้และขายหมาขายสัตว์ เสียชื่อเสียชาติมาราสูงศักดิ์ ชื่อเสียงเกรียงไกรในอาณาจักร สุดแค้นใจนักจอมยักษ์สุเน็ต หน้าตากูหล่อมากว่ารอความรัก สุดแค้นใจนัก สุดแค้นใจนัก แต่กูยังไม่เข็ด กลางคืนเช้าวัก เช้าวัก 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 จักวัก เช้าวัก เช้าวัก กูมีทีเด็ด กูยอดไม่เร็ด คิดแค้นแล้วใจหนัก โอ้นากันใจจอมยักษ์ โอ้นี่ไงนักอก กูเมาแล้วไอ้เปียก ไอ้ปูนแก้ว ไอ้โต กูจะเข้าไปหาพระนางวันนี้ อย่าเพิ่งเข้าไปก่อน อ้าว เข้าไป วันนี้กูเปลี่ยนชื่อแล้ว กูต้องได้เข้าไป กูฉลาด กูเมาแล้วไอ้เปียก